สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับมาเจอแล้วครับตัวจริง ไอ้ล้อยุ่ง <laughs> ของ ช่างสารครับอันนี้น่าจะทำมานานแล้วแหละผลิตมานานแล้วครับ L C ห้าศูนย์แปดครับ อันนี้นานแล้วแหละอันนี้ใช้ในการใส่ปุ๋ยครับแล้วก็พรวนดิน เนี่ยบันไดเขาจะทำเป็นบันไดของ ของของทำมาใหม่หรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยปีนขึ้นสูงมาก สูงจริงๆ อ่ะแล้วพามาดูคันใหม่ครับ อันนี้ ใหม่เลยแหละ L สี่ ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ
ประมาณ อ่าเลยหัวผมประมาณครึ่งนึงอ่ะ
มีอยู่ที่โคราช ที่เดียว
เอาไว้ลุยป่าอ้อย ร่องมัน นี่ยกร่องมัน
อันนี้ใส่ปุ๋ยป่ะ
น่าจะยกร่องมันมั้ง น่าจะยกร่องมันนี่แหละ
อันนี้ล่ะยกไปด้วยใส่ปุ๋ยไปด้วยเหรอ
น่าจะร่องมันบ่ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
เนี่ยวันนี้เรามาหลายช่อง อันนี้ต่อท่อต่อเข้ากับ
ไอตัวนี้เป็นตัวปั่นปุ๋ยครับ
ทีพีโอครับ ตัวปั่น น่าจะเป็นตัวปั่นแหละนี่มีโซ่
ปั่นปุ๋ยครับ
เอ้ยนี่นี่นี่
เป็นตัวปั่นปุ๋ย
ขึ้นวะ
สันเอาเอาไปพิจิตรไหมเอาไปลง
เอาไปดำน้ำสบายเลยครับช่วยน้ำท่วม
ดำน้ำเนาะ เนี่ยเสียสันว่าเอาไปช่วยน้ำท่วมเอ่อน่าจะโอเคนะเพราะว่ามัน สูงมาก
น่าได้เลยอ่ะ
ได้เลยไหม
ถ้าเอาไปซอยน้ำท่วมเว้ย
เออแล้วไอ้ไอ้ตัวเนี้ยเรา สงสัยมากเลยอ่ะ มันจะต่อเฟืองยังไงวะเนี่ย เนี่ยปิดปิดหมดเลยแต่เรา เดี๋ยวให้ช่าง สาธยายให้ดูนะ ให้ฟังครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น
ครับเราอยู่กับเสียโอม
ได้แล้วได้แล้วออกนิดเดียวบอสออกนิดเดียว โอ้โหรีบ
นี่ครับ
โอ้โหรีบเลย
เลยอ่ะ
นี่ก็มีรูบา นะครับกันล้อตรงนี้สูงมากทุกคนตรงนี้ก็น่าจะเป็นความลับของทางการค้าเขาก็จะซ่อนไว้ข้างในทุกคน
อืม
แต่ระบบกลไกอะไรก็เป็นความลับของเขาอะนะ สูงมากๆแล้วก็มีบันไดที่เราสงสัยว่าขึ้นยังไงเขาก็ทำบันไดให้นะครับส่วนคานหน้านี่โครงด้านหน้าก็มีกาดบังแล้วก็มีรูบานะครับ ซึ่งไม่ใช่ขับเคลื่อนสองล้อหลังเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวขับเคลื่อนสี่ล้อมีคานตรงกลางใช้อันเดิมนะครับกันส่งอันเดิมก็แค่เนี่ย ต่อขาลงมานะ มาดูฝั่งนี้ทุกคน นี่ครับอุปกรณ์ก็เป็นเครื่องอะไรนะ เครื่องเครื่องเครื่องอะไรนะเขาเรียก
น่าจะหยอดปุ๋ยอ่ะพรวนดินแล้วก็หยอดปุ๋ยเดี๋ยว
ควรดินแล้วหยอดปุ๋ยเลยใช่ไหมครับ
พวนอ้อยล่องอ้อยหรือเปล่าครับพวนล่องอ้อยนี่แหละ
นี่นี่ช่างมาแล้วครับ
ครับแต่เขาน่าจะออกแบบมาโดยเฉพาะเพราะว่าดูสูงมาก มาดูฝั่งนี้
ได้เหรอพี่
สุดยอดครับ
สไลด์โค้งอะนะ
แม่ดูแล้วมันแข็งแรงนะครับทุกคนแข็งแรงบึกบึนมากไม่ใช่ว่ากิ๊กก๊อกนะเหล็กที่เขาใช้ทำคือหนามากๆครับ
ไม่แต่แต่เราเราสไลด์ไม่แรงอ่ะมันก็
แล้วก็แขนกลาง <laughs> ต่อยาวลงมานี่เลยทุกคนเพื่อยกอุปกรณ์นะครับจากของเดิมออกแบบใหม่ทั้งหมดนะ
อันนี้
นี่ก็มีคานค้ำข้างล่างอีกหนึ่งตัวนะครับ เนี่ยตรงเข้าขับเดี๋ยวมาดูข้างใน
ที่เขาใส่ปุ๋ยเหรอ
ครับ
โอ้โห
ไอ้ปุ๋ยพรวนดิน
ใส่ปุ๋ยแล้วก็พรวนดิน
อันนี้ทำไร่มัน
หน้าก็ใส่ที่ถ่วงเพราะว่ามัน
อันนี้ไร่มัน
ครับ อันนั้นจะเป็นอ้อยเนี่ย
อ๋ออันนั้นอ้อย
ยอดทุกคนนะ แข็งแรงครับ แล้วก็ความกว้างโดยรวมเนี่ยผมว่ามัน
นะ
ค่อนข้างแคบแต่ว่า
เหรอ
เป็นอ้อยน้ำมันมันจะใส่ปุ๋ย
พอมาดูจากด้านหลังนี่ ดูจากด้านหลัง ค่อนข้างกว้างเลยนะผมเดินดูประมาณ สองเมตร เกือบเกือบสองเมตรเลย
อ่ะ เดี๋ยวมาดูครับขับเคลื่อน อันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ยอโย่ง <laughs> อันนี้จะใส่ปุ๋ยอ้อยครับ ผลิตโดยช่างสารครับ สูงมาก
ล้อ
สูงจริงๆ
ก็ลองดูว่า จะเป็นยังไง
อันนี้เขาบอกว่าขึ้นแบบเอียงๆก็ไม่ล้มนะ ตอนนี้เราอยู่สนามแข่งมอเตอร์ครอสครับ เดี๋ยวอันนี้มาดูยกสูงมากครับคันนี้
นี่ครับดูล้อดูความสูง
แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ
โอ้คนเลี้ยวเลี้ยวได้แคบนะพี่เนาะพี่ก็ออกแบบคำนึงถึงว่าให้มันคล่องตัวเหมือนเดิม ลักษณะเลี้ยว เออดูลักษณะเลี้ยวแคบมาก ถึงจะต่อให้สูงให้กว้างแต่ก็ความ
เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะ
ไป
อ่า ปีนในที่ชันๆได้ไหม เขาจะทำให้ดูครับ
สูงมาก
สูงมาก
และที่สำคัญขับทุกทีเนาะ
ขับโดยช่างสารเลยนะ อ่า
นี่เดี๋ยวแค่ไปดูกันเลย
วงแคบครับ
แค่ไปดูกันเลย
<laughs> นี่ไม่เป็นไรนะ เออ
ครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ติดลมทุกคนไม่มีแน่นอนครับ
สูงมาก
เอาจริงๆพูดตรงๆอย่างผมขึ้นมาอยู่ข้างบนกับพี่เขามันก็ไม่ได้โคลงเคลงแบบว่า เออจนเรารู้สึกหวาดเสียวมันก็เหมือนปกติที่เราใช้งานในรถ
นี่ครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเรามาลุยคลิปต่อไปช่วง ที่แบบสูงๆครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ